โปรดทดสอบ
ใช้เนี่ยนะคะ เรียกว่าหน้ากากอนามัย surgical mask หรือหน้ากากอนามัยธรรมดานะคะ จะมีสองด้านมีแท่งลวดเอาไว้ข้างล่างนะคะตอนจะใส่ จับด้านที่มีแท่งลวดไว้ข้างบนแล้วก็คลี่หน้ากากอนามัยออก นะคะก็เอาใส่เข้าไปแนบกับจมูกของเราไม่ใช่เอาแท่งลวดไว้ การล้างมือน้องก้อยอยู่ไหนคะ น้องก้อยกับหรือน้องผิว
ครับ เทศบาลตำบลนามานะไม่ให้เกิดการสูญเสียผู้ กองสาธารณสุและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลนาก็มา
ที่มันถูกต้องนะครับ เอาเชิญเลยครับทางประจำพันธ์โรงพยาบาล
อ่า ค่ะ ทีนี้ก็เอานี้ด้าน เอาสีเขียว เอาสีไอ้ที่มันๆเนี่ยไว้ด้านนอกใช่ไหมคะ แล้วก็พับลง นะคะ เวลาใช้พลิกนะคะบีบบีบค่ะ ไม่ให้ อะไรหน้าจับตาเรามันก็สามารถที่จะติดได้นะคะ ก่อนจะจับหน้าจับตาก่อนจะกินอาหารอะไรให้ล้างมือ ถ้าไม่มีสบู่ล้างน้ำเปล่าก็ยังดีนะคะ ล้างตามขั้นตอนนั้นนะคะ
ใครยังไม่ได้เนาะ
แล้วก็ ถ้ามีเจลล้างมือก็ล้างเหมือนที่ พูดไปนะคะ
แล้วก็ ท่าน ครับผมท่าน นายแพทย์สุนทรวิทยานันท์ หน้ากากอนามัยแมสรวมทั้งเจลล้างมือนี้ด้วยนะครับ
จากที่เป็นข่าวเรื่องไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่ไข้ หวัด โคโรนา 2019 เนี่ยนะครับ ในจังหวัดเลยเราเองเนี่ยยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีผู้ป่วยที่ป่วยจากเชื้อ ไวรัสโคโรนา
ฝอยคือหน้ากากอนามัยปกติเนี่ยใช้ได้ ไม่ต้องใช้ลงทุน95ก็เดี๋ยวอาจจะมีป้ายแล้วก็ได้ว่าล้างมือทุกครั้ง
นะฮะ ท่านนายอำเภอนี่จับทั้งสองอันเลยนะทั้งรอเรือและรอลิงนะท่านนายอำเภอครับ
นางงามอย่าบังกล้องนางงาม
คล่องแคล่วว่องไวมากนะครับ
อยู่บ้านทำประจำ
เอาเราเข้าไปที่ห้องน้ำรวมหน่อยเนาะอยู่ฝั่งด้านนี้มีสองฝั่ง
ห้องน้ำห้องน้ำ
ฝั่งด้าน